ตอนนี้ค่ะเช้านี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของการฟื้นฟูองค์การขนส่งมวลชนหรือว่าขสมกก่อนนะคะเป็นหนึ่งในองค์กรที่ถูกเสนอให้ต้องยกเครื่องนะคะเพราะว่ามีปัญหาหลากหลายเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับความเห็นของทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ในฐานะประธานกรรมการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมกบอกว่าบอร์ดขสมกประชุมกันเมื่อวานนี้เองนะคะพิจารณาแผนฟื้นฟูให้สอดคล้องกันกับแผนที่ได้เคยวางเอาไว้ก่อนหนึ่งในส่วนที่สำคัญนะคะเราลองไปติดตามหลากหลายประเด็นนะคะทั้งเรื่องของการจะต้องจัดหารถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่นะคะจุดนี้ว่ากันมายาวนานนะคะแต่ว่าทางประธานบอร์ดบอกว่าจุดนี้ราคาสำคัญถ้ามีรถเมล์ เอ็น จี วี เข้ามาใหม่นะคะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะช่วยลดภาระต้นทุนในการเดินรถให้กับขสมกได้มากแล้วก็จะได้ปลดระวังรถเก่าที่อาจจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่อนข้างจะสิ้นเปลืองทั้งหมดนอกจากนี้ก็ต้องปรับปรุงเส้นทางการเดินรถให้สั้นลงด้วยนะคะนี่เป็นแผนของขสมกที่ได้วางเอาไว้ก่อนลดความซ้ำซ้อนก็จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายของสมกจะลดลงทันทีเพราะว่าเฉพาะแค่ต้นทุนเรื่องเชื้อเพลิงและการซ่อมบำรุงก็จะลดลงไปแล้วนะคะสัดส่วนของต้นทุนเชื้อเพลิงนั้นมีสัดส่วนไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมด ส่วนในระบบของตั๋วรถและพนักงานก็มีแผนฟื้นฟูเหมือนกันนะคะสี่แผนสี่แนวทางที่จะเป็นแผนฟื้นฟูในระบบตั๋วและพนักงานจุดแรกนะคะก็คือการจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติมีโครงการจะนำระบบการจัดเก็บ e-ticket หรือว่าค่าโดยสารอัตโนมัติเข้ามาใช้นะคะและต่อไปก็คือนอกเหนือจากจะจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติโดยที่จะไม่ต้องใช้พนักงานจัดเก็บหรือว่ากระเป๋ารถเมล์แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีแผนปรับค่าโดยสารขึ้นจะปรับค่าตั๋วรถเมล์ขึ้นหนึ่งบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะจุดที่จะปรับขึ้นก็เพราะว่าจะต้องการให้มีเงินสอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงหรือว่าการจัดเก็บค่าโดยสารจะได้สอดคล้องกับต้นทุนปัจจุบันที่ผ่านมานะคะปัจจุบันจนกระทั่งถึงที่ผ่านมาทั้งรถธรรมดาก็คือรถร้อนแล้วก็รถปรับอากาศของขสมกนี่เก็บค่าตั๋วต่ำกว่าต้นทุนเพราะว่าเป็นไปตามนโยบายของภาครัฐในการช่วยเหลือประชาชนก็เลยทำให้ต้องแบกรับภาระขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องนะคะต่อไปนอกเหนือจากว่าจะจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติไม่ต้องมีกระเป๋ารถเมล์ขึ้นค่าโดยสารแล้วก็อาจจะมีแผนลดพนักงานอีก หกพัน คนส่วนนี้ก็จะลดต้นทุนเรื่องของการจ้างพนักงานแล้วก็ต้นทุนเรื่องของเงินเดือนได้มากนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่รับพนักงานประจำเพิ่ม แต่ว่าก็จะไม่ถึงขั้นต้องบังคับให้พนักงานที่เป็นพนักงานเก็บตั๋วหรือว่ากระเป๋ารถเมล์ลาออกจะโยกย้ายไปทำตำแหน่งอื่นๆแทนนะคะยกเว้นกรณีที่อาจจะต้องขอเกษียณก่อนกำหนดด้วยความสมัครใจหรือว่า early retire นี่ก็เป็นแผนที่ทางกรรมการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพยืนยันนะคะบอกว่าขสมกนี่ถ้าทำตามแผนเหล่านี้ได้นะคะจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้มีรายได้เข้ามาไม่ต้องให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือทำตามแผนนี้ทั้งหมดได้การปรับลดค่าใช้จ่ายจะลดลงมากกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำตามแผนนี้เดินหน้าไป สิบ ปีนะคะ อาจจะเห็นรายได้ และก็รายจ่ายสมดุลกันในทางบัญชี ไม่ขาดทุนอีกต่อไปเหมือนกับที่ผ่านมานะคะ นี่ก็แผนที่วางเอาไว้ตอนนี้จะไปล้างหนี้สินสะสมขององค์กรด้วยที่มีอยู่ประมาณถึง เก้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ก็จะเสนอให้รัฐพิจารณาหาทางช่วยเหลือสำหรับหนี้ที่มีอยู่ เก้าหมื่น ล้านบาท ลองคิดดอกเบี้ยเนี่ยคำนวณออกมาแต่ละปีแต่ละปีนี่ก็เป็นภาระมหาศาลด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับแผนหลักๆ ก็เป็นแผนที่นำเสนอไปนะคะ ฟื้นฟูองค์กรขสมกประชุมกันนี่เป็นแผนที่ออกมาเมื่อวานนี้เองนะคะ วันนี้แผนนี้จะนำเข้าสู่กระทรวงคมนาคม และก็จะนำส่งต่อไปที่ซุปเปอร์บอร์ดภายใน สิบห้า วันนะคะ ต้องติดตามนะคะว่าจะมีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูองค์กรได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องของการจัดหารถเมล์ เอ็น จี วี เพิ่ม รวมไปถึงเรื่องของการขึ้นค่าตั๋วรถโดยสารนะคะ หนึ่ง บาท อันนี้กระทบกับประชาชนนะคะ ถ้าจะขึ้นก็อาจจะต้องตอบคำถามว่าจะสามารถทำให้บริการดีขึ้น และผลประกอบการขององค์กรก็ต้องดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ